ก่อนปีใหม่นี่เป็นข่าวดังพอสมควรนะครับ เมื่อวานนี้เราไปคุยกับทางอาหลอง ฉลองภักดีวิจิตรให้มดดำเท้าความหน่อยดีกว่า
อ่ะฉลองพักดี
เพราะว่าเรื่องก่อนปีใหม่เนี่ยทำไมคนถึงสนใจเรื่องนี้เพราะอาหลองเนี่ยแต่งงานกับ
คือแน่น ก็ เออผู้หญิงอายุสามสิบแปด
ผู้หญิงคนใหม่ อ่า
อายุสามสิบแปดคุณก๊อฟเนี่ยก็คือเอาต้องยอมรับว่าเมื่อประมาณปีกว่าๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณก๊อฟเพิ่งปีถึงสองปีเนี่ยคุณก๊อฟเพิ่งเสียแม่ไป
ครับ ครับ
คุณแม่เสียเมื่อต้นปีที่แล้ว
นะ คุณแม่เสียต้นปีใช่ก็ปีกว่าๆเนี่ยปีนึงใช่ไหมฮะ
อ่า และหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเดือนสิงหากันยาปุ๊บเนี่ยก็มีการแต่งงานใหม่โดยอาหลอง
ก็
อือฮึ
ผู้หญิงเนี่ยก็อายุสามสิบแปด
สามสิบแปด
อาหลองแปดสิบสาม
แปดสิบสาม
กลับกัน
ครับ
อุ้ยเท่าดิฉันเลยอ่ะสามสิบแปด
ก็แน่ แปดสิบ อุ้ยสามสิบแปดอย่าไปบอกเขาสิ
โอ้ย
สามสิบแปดกับแปดสิบสาม
ยี่สิบแปด
เพราะฉะนั้นคุณก๊อฟเนี่ยเขาก็เลยโพสต์ลง ไอ จี
ก๊อฟ
เออ
เหมือน
นี่เป็นลูกของอาหลองเป็นลูกคนที่สองลูกชาย
เอาลูก
เราจะเห็นว่าคุณก๊อฟเนี่ยที่ร้องเพลง
ค่ะ
ที่ย่างที่ย่างไก่ไงในละครไง
ถูก ที่ร้องเพลงประกอบละครเกือบทุกเรื่องของคุณฉลอง
คือถ้า ถ้าอาหลองกำกับเนี่ย
อ่า
มีคุณก๊อฟเป็นพระเอกแน่นอน
ถูก
อ่า
ใช่
แล้วถ้าคุณก๊อฟตายไปฟื้นมาใหม่ได้
ได้ครับ
ถูกไหม
อ๋อ
เพราะเขา
อ่า
เหรอ
สักเขาสักยันต์
อ่าแล้วเรามักจะเห็นเนี่ยฉากก๊อฟเนี่ยก๊อฟเนี่ยเขาชื่ออ่าการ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 
การไอ้กะ
อืม
ลูกกอล์ฟลูกกอล์ฟเขาก็จะย่างไก่ปิ้งไก่เมื่อวานนี้
มีร้องเพลงด้วยร้องเพลงเลยประกอบละครด้วย
ร้องเพลงทุกเพลงสิ มันเป็นคนที่ร้องเพลงดีแต่เด็กๆแล้ว
เขาโพสต์ในไอ
โอ้โหชอบมาก
จีว่า
เขาโพสต์ในไอจีว่า พ่อของเขาเนี่ยเป็นปูชนียบุคคลเป็นศิลปินแห่งชาตินะ
ครับ
อ่า
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณเนี่ยคิดอะไรกับพ่อของผม
อือฮึ
อ่า
คือเอาง่ายๆถ้าสมมติพ่อเราอายุขนาดนี้แล้วแบบมาได้เมียเด็กขนาดเท่าอายุก็เกือบเท่าก๊อฟเพราะก๊อฟก็น่าจะสามสิบหก สามสิบเจ็ดเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ
นะฮะอายุก็เกือบจะใกล้ๆลูกเนี่ยคุณจะคิดกันยังไงดีกว่าถ้าเป็นพ่อฉันเหรอ
อืม
ฉันทำใจ
อืม
อืมแต่แต่ก๊อฟทำใจไม่ได้
ไม่รู้สึก
ทำใจไม่ได้หมายถึงว่าถ้าสมมติอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมติมันได้อย่างนั้นจริงๆก็เราพูดว่าทำใจแต่ไม่รู้ใจจะทำได้ใจได้หรือเปล่า
ฮะ
แต่
ว่าหนึ่งสมบัติเอ่ยอะไรเอ่ย
นี่คิดถึงเรื่องสมบัติ
ที่ไม่ไม่ที่มดดำพูดมาเนี่ยคือสิ่งที่ชาวบ้านเมาส์นะ
อือฮึ
เออว่าตกลงเนี่ย
จริงๆ
ค่ะ
มันเป็นการแยกสมบัติกันหรือเปล่า
จริง
จนกระทั่งลูกเนี่ยมาโพสต์ในอินสตาแกรมว่าก็ยังรักพ่อเหมือนเดิมเมื่อไม่
อืม
ครับ
กี่วันที่ผ่านมาแต่
อ่า
ค่ะ
พ่อกับลูกยังไม่ได้เจอกันเลยนะ
เหรอฮะ
จนกระทั่งเมื่อวานเมื่อวานเนี่ยวูดดี้เนี่ยไปสัมภาษณ์อาหลองฉลองอาฉลองอาหลองก็บอกว่าวูดดี้มาที่บ้านเลยมาคุยกันหน่อยละกันนะและผมไม่รู้ว่าลูกกอล์ฟเนี่ยมาที่บ้านเลยพอดี
ครับ อ่า
บ้านอนุสาวรีย์ที่มีกล้องหรือเปล่า
ถูกต้อง
บ้านเขาตรงกลางบ้านจะเป็นกล้องถ่ายหนังนะ
ถูกต้อง เนี่ย
เอาเหรอ
อืม
เออเขามีอนุสาวรีย์กล้องเลยล่ะ
มีโปสเตอร์ทองอังกอร์อะไรเต็มไปหมดปรากฏว่าลูกกอล์ฟอยู่ด้วย
เออ อ๋อ
ก็เลยเชิญลูกกอล์ฟมานั่งพูดคุยพร้อมกันเชื่อ
นี่คือบังเอิญว่าอยู่
แล้วตอนเข้าบ้านเขามีระเบิดตุ้มๆอะไรไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีนะ
แต่เชื่อไหมว่าบรรยากาศใน
ไอ้บ้า
เขา
การสัมภาษณ์นะ
กำกับแอคชั่นไง
ยิ่งกว่าฉากในละครเขาอีก
อ๋อ
มีตัวอย่างไหมอ่ะ
อ๋อเหรอ
ระหว่างที่นั่งคุยเนี่ยตั้งแต่ผมทำรายการมาแปดปีผมไม่เคยไม่เคยตัวสั่นและอึดอัดใจขนาดนี้พ่ออยู่ดีๆก็พูดขึ้นมาเลย
ครับผม
ขอโทษสิ ขอโทษฝั่งผู้หญิงด้วย ลูกชายก็
กูทำอะไรผิด
ผมว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน และณวินาทีนั้นระหว่างเราคุยกันอยู่เนี่ยมันต้องจบแล้วว่าดำมันไม่สามารถถ่ายไปแล้วก็ทิ้งให้มันคาราคาซังเดี๋ยวเรามีตัวอย่างช่วงนึงให้ให้คุณได้ดูกัน
อืม ดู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 อยากดู
นิดนึงนิดนึง
มีเมียเด็กต้องมันตรวจเช็คร่างกาย
ที่จดทะเบียนกันนี่เขาเพื่อเพื่อ ตามประเพณีที่ถูกต้อง
ครับ
แต่เขาไม่คิดที่จะมาเรื่องหวังมรดกไม่มีของเขาก็มีอยู่แล้ว
มีความในใจ อะไรที่อยากจะบอกต่อหน้าพ่อต่อหน้าพี่น้องชาวไทยไหมครับแล้วก็ เอาจริงๆผมมาทั้งประเทศอยากรู้อะไรที่มันติดค้างในใจ
อ๋อ ก็ แหมมันพูดยาก
ลองไม่อะไรเอาตรงๆจากใจเลย
เดี๋ยวคัดก่อนเลย
ตั้งแต่ผมจัดรายการมา วันนี้เป็นวันที่ผมอึดอัดที่สุด จริงๆผมสาบานตั้งแต่มีเกิดมาคุยผมไม่เคยนั่งอยู่ระหว่างพ่อลูกจริงๆ
ต้องการ อยากให้เขาพูด คำว่า ขออภัยในสิ่งที่เขาโพสต์ ไปโดยไม่ได้ตั้งใจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง พอจะได้สบายใจและมีความสุข <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตาย
ตอนหลังนี่แค่ขอเขาเล่นขอเขาเล่นละครหน่อยบอกว่าอยากเล่นหนังโบ๊
บูหน่อยบูหน่อย โดนยิง
แต่เมื่อกี้ทีมงานไม่ได้ตัดมาให้ดูช่วงนั้นมันกดดันมากเพราะว่ามันเป็นยี่สิบนาทีที่มันตกลงกันไม่ได้
เมื่อไหร่ on air เนี่ย
อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
โอ้โห
อาทิตย์นี้นะก็ก็
ต้องต้องติดตามเลย
มันละทีเนี้ย
ก็ก็ก็ต้องบอกว่าจบลงด้วย
happy ending ไม่รู้หรือเปล่า
ยังยังไม่บอกดีกว่ายังไม่บอกดีกว่า
เกือบ
ไม่อยากใช้คำนี้ให้ดูเอง
อืม
นะแต่แต่เราก็พยายามเกลี่ยให้เราพยายามเกลี่ยให้ดีสุด
แล้วผู้หญิงมาป่ะผู้หญิงมาป่ะ
no เขาเขาไม่พร้อมที่จะออกรายการ
ไม่เพราะในที่สุดแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเออ เราเรียกลุงหลองแล้วกัน
ครับ
ลุงหลองเขาจะย้ายบ้านออกไปนะฮะก็คือบ้านหลังนี้ก็จะให้บ้านบ้านหลังที่เขาอยู่เนี่ยก็จะให้ลูกๆอยู่
ครับ
อืม
เขาก็จะไปมีบ้านใหม่
คุณรู้ได้ไงเขาบอกเหรอ
เออ
อ๋อเหรอ
อืมไม่ใช่เขาบอก
แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ทางภรรยาใหม่นะครับก็จะจะมาดูแลเรื่องของละครด้วยอาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้จัด ของอาหลองด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นทำไมทำหน้า
อ๋อ ไม่ครับก็จะได้รู้ว่าอ๋อก็คุณหลอกชุนฉลองก็
เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องนี้ด้วย
อืม
เขาจะมาเป็นผู้จัดเลย
จะค่อยๆจะค่อยๆมามีบทบาท
อ่ะแล้วก๊อฟยังจะได้เล่นละครอยู่หรือเปล่า
กอล์ฟก็เป็นผู้จัด
อ๋อก๊อฟก็เป็นผู้จัด
ลูกๆที่ตอนนี้เป็นเริ่มเป็นผู้จัดกันแล้วนะครับแต่ว่าละครของลูกๆเนี่ยจะออกคนละแนวของพ่อของพ่ออาจจะบู๊ผลาหน่อย
ได้ร้องเพลงด้วยด้วย เออ ใช่ครับ
ของกอล์ฟนี่ก็จะชอบแนวอะไรดนตรีแล้ว
อืม
อืม
เออละครเพลงหรืออะไรประมาณอย่าง
อ
ต้องวัน
นี้ไป
ืม
อาทิตย์นี้อย่าพลาด
ครับ
เออ
นะคะ
แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้นะคะ เราจะมีคลิปดีๆ ฮอตๆ มาให้คุณดูทุกวัน กดเลยกดเลยค่ะ